มาเว้ยมาเว้ยอุ้ย
นั่น เฮ้ย
อยู่เปล่า ไปดูใกล้ๆกันครับ มาแล้วนี่ โอ้โห
เฮ้ยโอ้
นั่นยังอยู่ไปเอา เดี๋ยวผมลงไปเอาให้
เดี๋ยวนะแมวอย่างนี้
นั่นติดผัก
เฮ้ยลงได้หรือเปล่าเนี่ย
ได้อยู่ นี่ ฮ่าฮ่า
โอ้ยกูขี้คนมาเลย ไม่รอดมือกูไปได้หรอก อุ้ยตัวสวยด้วยนะ มันไม่ใช่คอนเทนต์นะ ปลาตัวแรกต้องเอาไว้ก่อน
โอเค นี่มาแล้วมาแล้ว
โอ้ย
โอ้โหตัวสวย
จะพายให้กินว้าวุ่นแล้ววันนี้สวยงามครับผม
นี่โอ้โห สวยงามครับ
เอาคันนี้กดคันนี้กด เอาคันนี้ก่อนแล้วกัน เอาคันนี้ก่อนดีกว่า
โอ้ นี่
คันนี้เป็นหน้าเอากว่า
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ โห สวยงามครับผมแดงแป๊ดมันเลย
สวยงาม หางแดงเลยอ่ะ
สวยงาม นู่นตัวหนึ่ง
<laughs> ในอีกตัวหนึ่ง
เชี่ยเกี่ยวเสื้อ
ใช่ไหม
อุ้ยอะไรอุ้ย
เฮ้ยโอ้ โหปากบานมาเลยอ่ะ
น้อยหน้าแล้วแมวไม่ได้นะ โอ้ น้อยหน้าแล้วแมวไม่ได้
โอ้ตัวสวย โอ้โหเอาขึ้นมาตัวใหญ่ก็เอา ไม่ให้ปล่อยให้ทิ้งกันเลย
ตัวสวยครับผม โอ้เราจะทิ้งห่างนะแมวไม่ได้เพราะตอนนี้เราห่างมากตรงนี้ เราได้2ตัวนะแมวได้3ตัว
สวยงามสวยงาม
สวยงามครับผม ได้หันแบบนี้ได้
หนึ่งสองสาม
นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี นานะที่มีใจรักในการตกปลา
ใช่ครับผม
สายคลองสายธรรมชาติ
ใช่
เช่นปลานิลปลาตะเพียนนะครับพวกนี้นะ
ใช่ ส่วนมากก็ ถ้าเป็นส่วนใหญ่อ่ะก็จะเน้นเป็นทางปลานิล
ใช่
ที่คนเน้นๆหน่อยก็จะเป็นปลานิล รองลงมาก็จะตะเพียนเพราะว่าส่วนใหญ่ เหมือนปลานิลเนี่ยมันจะกินง่ายกว่าปลาตะเพียนครับปลาตะเพียนก้างมันจะเยอะหน่อยแต่บางคนเขาก็ชอบกินปลาตะเพียนทอด แต่ ที่ผมกับน้าแมวมา
เรามาตามหาปลานิลครับ
ปลานิล
เพราะว่า
<laughs> เน้นปลานิลเลย
คือมาเน้นปลานิลเป็นหลักเลยคือถ้า
ใช่
ดูทรงว่าแห้วก็ค่อยเก็บตะเพียนครับ
ใช่ <laughs>
<laughs> เดี๋ยวไม่มีคลิปให้เพื่อนๆดูไงใช่ป่ะล่ะ
ไอ้ดูทรงว่าแห้วเนี่ยโอ้โห แห้วตลอด
ก็ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
วันนี้มา ซ้ำหมายคลอง6ครับกับน้าแมว
ใช่
หลังจากที่ ผมมาลอง test ดูแล้วอาทิตย์ก่อนแล้วก็น้าแมวมาลอง test ดูแล้วอาทิตย์ก่อน
คือ
ก็
มาคนละวัน
ใช่มาคนละวัน
เพราะว่าติดทำงาน
เพราะติดทำงานเพราะผมกับน้าแมวจะหยุดไม่ตรงกัน
ครับ
แล้วก็อีกอย่าง
แต่
ผมจะทำงาน4 หยุด 2มันจะวนไปเรื่อยน้าแมวจะหยุด
เสาร์อาทิตย์
ใช่ ก็จะเป็นอย่างนั้นครับ
มันก็จะมีวันที่ตรงและไม่ตรงนะครับถ้าวันไหนตรงเนี้ยเราก็จะมาด้วยกัน
ใช่ ใช่ส่วนมากที่เห็นผมกับน้าแมวมาด้วยกันเนี่ยจะเป็นน้าแมวเข้าดึก แล้ว
นักกอล์ฟหยุด
ผมหยุด ก็
หรือไม่ถ้าผมหยุดนักกอล์ฟเข้าดึกเนี้ย
ใช่เข้าดึกก็จะมาด้วยกันได้เพราะว่าออกกะดึกเรามา
ครับ อย่างวันนี้นักกอล์ฟหยุด
สัก ใช่
วันที่สองแต่ผมอะเข้าดึกวันแรก
ใช่ก็จะ
เลิกงานผมก็เอารถ ขับรถมาเอาเบ็ดใส่รถมาแล้วก็มาจอดที่หมายเลย
ใช่แล้วก็มาเจอกันที่หมาย ก็วันนี้เรามาคลอง6บนหรือว่าที่ชาวบ้านเรียกว่าคลองตะกัก
คลองตะกักถ้าเป็น
ใช่
คนเฒ่าคนแก่เขาจะเรียกคลองตะกักครับ
ใช่
ตอนแรกผมก็งงกันเนาะสรุปมันชื่ออะไรกันแน่วะเนี่ย
<laughs> ผมเคย search หาคลองตะกักใน Google Map นะ
ไม่เจอ
เจอแต่อยู่สุราษฎร์ <laughs> ถ้า
<laughs>
ปักหมุดปัก GPS ไปนี่นู่นนะไปเจออยู่สุราษฎร์นู่นนะในแผนที่อ่ะคลองตะกักอ่ะ
ครับผม ก็เดี๋ยวไป ก่อนที่เพื่อนๆจะชมคลิปนี้น่าจะเห็นคลิปที่น้องก๊อฟปล่อยแล้วผมปล่อยไปแล้ว
ใช่
อันนี้เป็นคลิปที่คือมาซ้ำ
ที่เรามาซ้ำ
นัดกันมา
ใช่คือผมกับน้าแมวคุยกันว่า ผมมาลงน้าแมวมาลงแล้ว เดี๋ยวเราลองไปดูอีกรอบหนึ่งว่าปลามันจะกินอยู่ไหมเพราะว่ากลัวว่าพอโพสต์ไปแล้วอ่ะ
ใช่
น้าๆเข้ามาดูคลิปผมหรือคลิปน้าแมวอ่ะเขาจะถามหมายแล้วอ๋อมาแล้วไม่กิน
ออกมา ไม่เห็นกินเลย
ไม่ได้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า
ครับ
แต่ที่จริงไม่ได้มีการ หวงหมายหรือปิดดันนะครับเพราะผมโพสต์เนี่ยผมโพสต์ให้เห็นเลยว่าหมายจุดตรงนี้ลงตรงไหนตรงไหนตรงไหนผมจะไม่ซ่อนใช่
ไม่มี ผมโพสต์ทุกกลุ่มเลย ใช่เราจะโพสต์ทุกกลุ่มเลยครับที่เป็นกลุ่มตกปลา
ใช่
เช่นกลุ่มเจ้าพระยาของผมเองกลุ่มตกปลาสายคลองธรรมชาติของน้าก๊อฟเนี่ยแล้วกลุ่มนวนครกลุ่ม
สายคลอง ใช่
นอนไม่หลับอะไรพวกเนี้ยคือเรารู้จักกันหมดอ่ะ
กลุ่มสายธรรมชาติอยู่ในวงโคจรเดียวกันนี่แหละเราก็จะโพสต์ไปหมดทุกกลุ่มเลยว่า
ใช่ สังเกตดูได้ครับทักมาได้ผมไม่เคยหวงหมายครับแล้วผมก็ปัก
ใช่
แผนที่ไว้ให้ใต้คลิป
ใช่
นะครับถ้าเพื่อนๆอยากมา
ทักมาสอบถามได้ครับผม
ใช่ใช่
ปลามัน แต่ละวันน่ะมันไม่แน่ไม่นอนนะแต่ละวันมันกินไม่แน่เหมือนกันวันนี้กินดี
ก็
มาอีกวันไม่กินก็มีเหมือนกัน
สภาพแวดล้อมสภาพอากาศก็มีผลด้วยนะครับ
ใช่ สภาพอากาศก็มีผลแต่วันนี้ก็อึมครึมอึมครึมครับอากาศครึมเหมือนฝนจะตก
แล้วก็ ใช่
เพราะว่า แล้วอีกอย่างวันนี้รู้สึกว่าจะกิน ขนาดวันนี้นะแค่วันนี้นะครับ อาทิตย์ที่แล้วนะผมมาซ้ำกับผมมาลองกับน้าแมวอ่ะกินกระจายอยู่ทุกจุด แต่วันนี้มาซ้ำกับน้าแมวเนี่ย
วันนี้ กินด้านซ้าย
กินหน้าซ้าย หน้าขวาผมจะห่างๆหน่อย แทบจะไม่เข้าเลยแหละ เนี่ยมันเดายาก
ก็เดี๋ยวมาติดตามชมคลิปของวันนี้กันแล้ว
ใช่ครับ
กันดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
มาลุ้นกันดูครับว่าจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆอยากกระซิบว่ามีทีเด็ดไปแล้วตัวหนึ่ง
โอ้มาไงไม่รู้ครับ
<laughs> มาไงไม่รู้ <laughs>
หมายเนี้ย เนาะ
ใช่โหยากนะ
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอ่ะโอ้แบบเดี๋ยวไปดูในคลิปแล้วกันครับผม
ก็เช่นเคยครับผมฝาก กดไลค์กดติดตามช่องผมกับช่องน้าแมวด้วยนะครับช่องน้าแมวก็แมวกินปลา
ช่องนักกอล์ฟก็สอกิมเกี้ยงครับ
สองเกียง fishing
fishing
เดี๋ยวผม เอาแล้ว
เอาปลาตอดช่างมัน
ปลา กินเอาช่างมันก่อน
ก่อนช่างมันก่อน
เดี๋ยวผมก็ไม่แน่หรอกผมอาจจะเปลี่ยนชื่อช่องอยู่อาจจะมาใช้ชื่อตัวเองเพราะว่า มันทำให้น้าๆหลายท่านค้นหาแล้วค้นหามันยากมันจะมี
คำว่าสอจุดกิมเกี้ยงอ่ะมัน
สอจุดสออะไรมันจะยากหน่อย
มีซ้ำกันหลายท่านอยู่ที่ใช้ชื่อนี้นะครับ
ใช่ครับ ผมอาจจะเป็นใช้ชื่อผมเดี๋ยวฝากนาๆติดตามด้วยนะครับฝาก FC น้าแมวด้วยนะครับ
ครับผมก็ ดูผมก็ไปดูนักกอล์ฟนะครับ
ครับ
ก็เป็นเพื่อนกันไป
ใช่
ออกทริปออกอะไรด้วยกัน
เรา ก็จะไปหา
ไปหาบไปแห้วด้วยกันมาหลายแล้ว
ไอเรื่องหาบนี่ไม่เคยเจอยังไม่เคยเจอ
เฮ้ยเจอสิหมาย67อ่ะ
แต่
เนี่ยรอปลาเข้าเดี๋ยวเราไปเช็คให้ใหม่
แห้วนี่รู้สึกว่าจะ กินบ่อยนะช่วงนี้ <laughs> เดี๋ยวผมกับน้าแมวก็อาจจะไปเช็คหมายใหม่
เออ ใช่ใช่ผมเร
ๆมาให้ดูเรื่อยๆคิรับ
่มคุยกันว่า จะไปหาหมายใหม่ๆแต่ว่าไม่ไกลมากโอ๊ยปลากิน
อู้ไปแล้ว
ไปดูก่อนไปดูก่อน โอ้ถือสองกล้องเลย อยู่เปล่า
อยู่
เออนั่น
โอ้ดึงคันพุ่งไปเลยครับ โอ้พูดไม่ทันขาดคำเลย
นี่ มาแล้ว
มาซะแล้ว
เห็นไหม
นี่
นี่
เนี่ยครับตัวสวยนะตัวก็ 4-5 นิ้วเลยสวยๆเลย ได้ครับเดี๋ยว
โอเคไปสำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวฝากติดตามผมกับน้าแมวด้วยส่วน เหยื่อที่ใช้ก็เช่นเคยครับผมเหยื่อบ้าตกปลาเช่นเคย
เช่นกันครับผมก็ใช้เหยื่อบ้าตกปลาครับผม
เหมือน เช่นกัน ไปติดตามรับชมกันครับ
ครับผมไป
ไป นี่ครับน้าแมวเคลียร์พื้นที่ให้ครับผม น้าแมวบอกยกปลาทีไรหลุดทุกที
เนี่ยมันไม่ติดตรงนี้
มันมาติดตรงต้นไม้นี่แหละ นี่ เป็นไงครับ ไม่ใช่แค่ถางหญ้านะ รดน้ำก็ได้นะนี่
กันฝุ่นครับฝุ่นมัน
กันฝุ่นครับเนี่ย
ถนนมันพัง
ถนนมันพังไงพวกผมก็เลยต้องรดน้ำเมื่อเช้าผมรดไปรอบหนึ่งแล้วอันนี้มันแห้งไปแล้ว
ผัดกันคนละรอบ
แล้วน้าแมวก็รดไปเพราะว่า เวลารถวิ่งอะครับฝุ่นมันลมมันพัดมาหาเรา
คุ้มเลย
เราก็เลยต้องพัด รดน้ำหน่อย
เดี๋ยวไปชม
คันไอ้ลอกเขียวนั่นแหละ
โอ้ย แล้วหมุนซ้ายด้วย ติดอีกโอ้ยอ๋อติดมาน้อย
มันอยู่ตรงไหนโรงเรียน อ๋อเอ้ยหน้าโรงพยาบาลเหมือนเราผ่านมาใช่ไหม อ๋อแต่เข้าเส้นกลางใช่ไหม
นี่ครับปลานะก๊อฟครับนะก๊อฟคุยโทรศัพท์อยู่นะ
อ๋อ อยู่วงเวียนปะวงเวียนข้างใน ไอ้วงเวียนอะไรนะวงเวียนช้างอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
สวยก็สวย
โอ้ตัวสวยตัวสวย
โอ้โหยกขึ้นตรงกลางเลย
นี่
โอ้ยวันนี้สวยจริงวันนี้
นี่ครับ เออ ไซส์สวยครับทุกคน
แต่ผมอะห่างนะครับ ขวามือนี่โอ้โห เป็นอะไรไม่รู้ตอนนี้ขวามือเนี่ยแต่ซ้ายมือนี่โอ้โห ไปแล้ว โบ
อยู่ไหมเดี๋ยวไปดูกัน อยู่
ตะเพียน
โอ้โหตะเพียนเหรอ
กระมังเหรอ โอ้ยกระมัง
วิ กระมังเอา
กระมังครับผมโอ้กดอย่างแรง
โอ้โหนึกว่าปลานิล
กดคันพุ่งเลยเมื่อกี้เฮ้ยไม่อยู่
โอ้โห กินคันกระเด้ง
เมื่อกี้วัดตึงเลยนะ วัดแรงไปหรือเปล่าวะ ไปแล้วไปแล้วเอาคันนั้นก่อน เอาคันนั้นก่อน เอาคันนั้นก่อนคันนั้นก่อนไปแล้วไปแล้ว ดูว่าพุ่งไปแล้วคันนั้น ดูแมวดูโหพุ่งไปเลยเมื่อกี้ให้อยู่ เฮ้ย ซ้ายมือน่ะปล่อยให้มาหาขวามือบ้างนะ โอ้ยตัวสวยครับ
เมื่อกี้ ถ่ายคลิปกำลังเปิดกล้องให้นักกอล์ฟนะครับปลากิน แล้วก็บอกไปเอาขนมก่อนนี่
นี่โอ้ย ซ้ายมืออ่ะปล่อยให้มันลอยไปทางขวาบ้างนะ
อ๋อสวย
วันนี้เน้นๆแล้วนะขวามือล้วนๆ เอายัดครับยัดรูอย่างเดียวเราเนี้ย
โอ้โห9 เต็ม 10อ่ะ ถ้า10 เต็ม 10คือขึ้นผักอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะเนี่ย
10 เต็ม
มือ
10มาแล้วนะครับเมื่อเช้านี้10 เต็ม 10ไปหลายคันแล้ว
ดึงผักออกมานะที่ว้าวๆนะนักกอล์ฟดึงออกมานะ
ผมเคลียร์ผักเฉยๆเนี่ย
นี่
ผมเคลียร์หน้าตีเบ็ด ไปชมกันต่อครับผมกับน้าแมวจะเป็นยังไงวันนี้ดูเหยื่อแล้วครับ
ครับผม
ปั้นก็ประมาณนี้แหละ ไม่ต้องปั้นใหญ่ อาศัยให้มันแช่นานหน่อยเหนียวๆหน่อย นี่ ก็ เม็ดโฟมก็ใช้ประมาณนี้ครับ ไม่ต้องใช้ใหญ่มากเพราะใช้ใหญ่มากมันจะลอย เดี๋ยว ตะเพียนจะไปเล่นก่อน <laughs> วันนี้ ไม่รู้จะ สู้น้าแมวได้หรือเปล่านะวันนี้
โอ้ลอกลั่นเลยอ่ะสวิงต้องทำงานหรือเปล่าสวิงอ่ะ
ตัวดีว่ะนะแมว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วโจ้ช่วยหน่อย ผมว่าโอ้ย มาทางนี้นะโจ้มาทางนี้
ทางไหน โจออกขวาไปแล้วโจ
มานี่ ออกขวาไปดิ
ว่าจะเอาหลบคันนี้
โอ้นี่นะโจ้แล้วโจ้มาหานะใช้ตักปลาซะเลยเฮ้ยไปนู่นหรือว่านะก๊อฟตัวใหญ่เลยนะ
ปลาใหญ่หรือเปล่าเนี่ยนะมันพันคันนี้ว่ะกลัว
แกะก่อนแกะก่อน
นี่มัน
ว่ามัน
ตัวใหญ่นะนี่ผมว่านะ
เฮ้ย ลอดล่างลอดล่างเอ้า
เดี๋ยว
ลอดล่างนี่ขาดไปแล้ว
มีไซส์มีไซส์
ไปดิไปดิ
คนจะตกน้ำแข็งนั่น
โอ้ลอกออกเลยครับ โอ้ชุลมุนวุ่นวายมากตอนนี้
ผมบอกแล้วว่ามันจะขาด
เฮ้ย
เดี๋ยวผมเอามันเข้ามาก่อน
เฮ้ยทำไมมันแรงจัง ยี่สกหรือเปล่า
ให้ว่า
ยีสกหรือเปล่า
ยี่สกหรือเปล่าวะ
ทำไมยีสกก็นินใหญ่อะ
ไม่เข้าเลยนะ
เฮ้ย
วันนี้มาใช้นายโจ้ตกตักปลาครับผม
มาเป็นลูกมือครับผมวันนี้
มันจะเข้าขอบอย่างเดียวเลยนะ
ผมว่ายีสกว่ะ
เฮ้ยซ็อกเกอร์ว่าวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนยี่สกเลยวะ
โอ้ยยี่สกตัวใหญ่
เฮ้ยยี่สกว่ะ
เฮ้ยตัวใหญ่ด้วยนะ
ยี่สกว่ะ
สวิงก็เล็กคันนี้เอาทำไงคันนี้
เดี๋ยวผมให้มันลอยก่อน
ให้มันยอมก่อนเนาะ
ค่อยๆค่อยๆเล่น
ค่อยๆครับให้มันยอมก่อนให้มัน
ให้มันยอมก่อน
ตะขอเบอร์หนึ่ง
เหนื่อยก่อน มันจะตัวใหญ่ด้วยนะ
นะโจบายีสกใช่ไหม
ยี่สกผม
แดงแดง
เห็น
ว่ายี่สก
แดงหางแดงเลยยี่สก
แล้วใช่
เนาะ
ไหมว่าแล้ว
ใช่
ว่าตัวใหญ่ด้วยนะสวิงก็เล็กด้วยคันนี้ ให้มันยอมก่อนเดี๋ยวให้มันเหนื่อยก่อน ไหนเห็นตัวหน่อยสิโชว์ตัวหน่อยสิ
นี่มานี่แล้วครับมานี่แล้ว
จะเข้าตอนนั้น
ไหน ไหน ขอดูตัวหน่อยดิ เอาหวานนี่ก่อนให้มันเหนื่อยก่อนให้มันสู้เต็มที่ก่อน สวิงเรายิ่งเล็กๆมันเข้ายากเลย
ใช่ถ้าไม่หงายเราไม่เข้าเลยอะ
โอ้คนถือกล้องก็ลุ้นตุบตับตุบตับเลยว่าใจเต้นตุบตับตุบตับไปเนี่ย
โอ้ น่าจะตัวใหญ่นะผมว่าเนี่ยดูดิ
ใช้โลอยู่น่าจะ
โอ้
โล
มีโลอยู่
โอ้แรงดีด้วยเนี่ยดูดิยังไม่ยอมเลยโอ้โห ขอดูตัวหน่อยสิ
คือประเด็นคือให้กินตัวเบอร์หนึ่งแล้วกัน
เฮ้ยยีสกยีสก
โอ้ตัวใหญ่
ไซโล โอ้ตะขอเราตัวเล็ก
โอ้โหมีลาบแน่นอนครับวันนี้มีลาบแน่นอน
<laughs>
ไหนเอายอมสักทีสิเฮ้ย
อย่างว่าแล้วมันผิดคิวมากินอ่ะต้องค่อยๆเล่นหน่อย
เอาจนมันยอมนู่นน่ะ
ได้ ไม่หงายเหรอไม่ยอมหงาย
ไม่ยอมเลยนะ
โอ้แรงดีแท้
โอ้ยสวิงก็เสียวจังเลยมันเล็กนะ ปลาจะใหญ่
มีแต่สวิงตักปลานิลนะไอ้โจ้
โอ้โหไม่2 โลด้วยเลยนะ ตัวใหญ่ด้วย
ไอ้โจ้มีแต่สวิงตักปลานิลนะอย่าลืมนะ
ว้าวุ่นเลยคันนี้มันปลาใหญ่กว่าสวิงเนี่ยคันนี้เอาแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ยอมซะที
เออขึ้นเถอะพ่อคุณเอ้ย ใจตุ๊บตุ๊บต่อมต่อมแล้วนี่
ใจคนอัดก็ใจหายแล้วว่ามัน
โอ้มาแล้วโอ้มันจะเข้าได้ไหมนะ
คนอัดก็ใจหายแล้วเนี่ย
มันตัวใหญ่จังอะ
จะเข้าหรือเปล่าเนี่ย ไม่ยอมเข้าเลย
โอ้มันจะเข้าไหมเนี่ยสวิงเล็กจังอะ ว้าวุ่นเลยคันนี้สวิงเล็กกว่าปลาแล้วคันนี้
ไม่มีสวิงด้วยนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ของผมก็อย่างนี้แหละ
นั่นแหละ ใกล้ละใกล้แล้ว
โอ้โหใกล้แล้วใกล้แล้ว
ยอมซะทียอมซะที
เฮ้ยมีอะไรมาตามมันวะตัวหนึ่ง
ใช่ไหม เนาะ
เหมือนมีตัวหนึ่งมาตามอยู่ข้างหลังเนี่ย
จะโดเปล่า
ใช่ไหม
ไอ้น้ำหางขึ้นเมื่อกี้เนี่ย
เนาะ มัน
เพราะยี่สกมันไปทางนี้แล้วเมื่อกี้ มันมีอะไรมาโฉบมันเมื่อกี้
ชะโดหรือเปล่า
มาแล้วนะโจมาแล้ว
ชะโดมันไล่หรือเปล่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยว ไอ้เอามา
มา
เฮ้ย
เต้
โอ้ย
แท็กมือหน่อยครับ
โอ้ยเดี๋ยว
เอาแล้วเจอเลย
เอาแล้วโจ้ก่อนเอาแล้วโจ้ก่อน
โอเคโอเคไปเลยครับไปเลย
เอาแล้วโจ้ก่อน
โอ้
นี่โอ้ย
ทีเด็ดทีเด็ด
นี่
กว่าจะยอมโอ้โห
เงยขึ้นไม่ได้ด้วยนะแต่ละคนนะ
เอา
เอาน้องแมวขึ้นไปก่อน
เดี๋ยว
ว้าวุ่นเลยคันนี้
โอ้
โอ้คนหมานอยู่นี่เองโอ้
โอ้ย
โห2 โลไหมนะ
อู้โลไป
โลไปปลายห้ายังไม่ถึง2 โล
มางี้มางี้มางี้
โอ้
ขาดไปเลยคันหนึ่งอ่ะมันพันกันเมื่อกี้
อู้2 โลเดี๋ยวบอ
เนาะ
โลไปปลาย
โอ้
นี่
สีสวยสีสวย
ขอบคุณนะโจ้ครับมาตักปลาให้ครับผม
โอ้ยเต็มปาก
โอ้โห
นี่
เข้าตาด้วย
คนหมานครับคนหมานมาดูคนหมาน
เข้าปากด้วยติดตาด้วย
เข้าปากใต้ปากล่างด้วย
โอ้โหหล่อเลยครับนี่
เอ๊รอเลยวันนี้
นี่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 
ไอ้ จะไปยอมน้ำแมวได้ไงวะ
โอ้ยวะ เก็บเงาเงาเลยครับนี่
รอเลยวันนี้
เออ
อะไรนะไม่เอาเข้าเบอร์หนึ่ง
ปลาขยงวะ
โอ้ตัวใหญ่อย่าปล่อยนะตัวนี้
โอ้โหดึงอย่างแรงครับ ปลาขยงตัวเนี้ย เสร็จนะแมวอ่ะแล้วแมวบอกเสร็จเอาไปทอด แมววัดป่าแล้วครับ ฮะ เฮ้ย กินนะเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลากินขโมยปลากันนะ ขโมยปลาแล้วแมวกันครับ โอ้ย โอ้ เปิดอยู่ของผมเปิดอยู่ โอ้ยนี่ครับ โอ้ผมมาขโมยปลาแล้วแมวโอ้โห นู่นนะแมว ไปเก็บมะยมครับนู่น อยู่นู่น โอ้ตัวนี้ใหญ่จริง โอ้ วนตบเลย สวยงามครับผม ปลากินครับปลากิน เฮ้ยไม่อยู่โอ้โห กดยังแรงไงไม่อยู่ตอนนี้ครับ กำลังจะตีเบ็ดให้น้าแมวเมื่อกี้ผมได้ปลาตัวนึงขึ้นมาน้าแมวไม่อยู่วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรวันนี้
<laughs> ยิ้มเล็กยิ้มใหญ่ไม่รู้เป็นอะไร
มีของใหญ่ให้ชมครับคลิปนี้ผมกับน้าแมวไปชมได้เลย
ไป
น้าแมวจัดโบ้ไว้แล้วเช้า เราจะเป็นน้อยหน้าได้ไง
ช่วงบ่ายครับช่วงบ่ายนะก๊อฟเอาขึ้นมาแล้วนี่
ยังไม่ถึงบ่ายหรอก5 โมงเช้าตอนนี้
อะไรเนี่ยโอ้โห
โอ้ ย
เอาขึ้นมาดูดิเอาขึ้นมาดูดิ
เอ้ยไปดูตามถนนสิ คืออะไรเนี่ยโอ้ย
โอ้ นี่ครับ
ครับ ปลานิลวันนี้ผมไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ผมมีโทฟี่มาวันนี้
ครับ
วันนี้ได้โทฟี่แล้วครับไปหนึ่งน้าแมวเมื่อเช้ากดไปหนึ่งเราจะเป็นน้อยหน้าไม่ได้ เดี๋ยววันนี้ก็คงต้องลากลับแล้วครับเพราะว่า ตอนนี้5 โมงจะเที่ยงแล้วน้าแมวก็ จะได้กลับไปนอนพักผ่อนเพราะว่าพวกเรามาครึ่งวัน
ครับ ตอนเย็นผมทำงาน
ก็ ใช่ตอนเย็นน้าแมวทำงาน
ก็คือ
ก็เดี๋ยวส่งงานเดี๋ยวเก็บอุปกรณ์กัน
เรามาเช็คหมาย
ใช่ครับ เรามาลองซ้ำ
ในรอบ ใช่ในรอบ1 เดือน ก็เนี่ยมา
เรามาลองซ้ำในรอบ1 เดือนคือ อาทิตย์ก่อนน่ะ ผมกับน้าแมวมาแล้วคนละวัน วันนี้ก็เลยมาด้วยกัน มาลองซ้ำดูว่า มันจะยังมีตัวให้ ตกหรือเปล่า
ครับผม
วันนี้
ก็ได้อย่างนี้เลยนี่
ได้อย่างที่เห็นเลยครับนี่โทฟี่ จากคลิปที่แล้วอ่ะมันทำผมหลุดไป
ใช่
คลิปที่แล้วน่ะหลุด แต่คลิปนี้ผมมาแก้มือได้แล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าผมกับน้าแมวจะไปไหนฝากติดตามพวกเราสองคนด้วยนะครับ ฝากช่องแมวกินปลาแล้วก็ช่องตกปลาสองเกี้ยงด้วยครับผม
ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปหาหมายมาฝากเพื่อนๆครับผม่
ใช่ ใช
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
รอดบอกเลยว่ารอดวันนี้
รอดได้ โอ้ยอีสกคลองมันไม่ได้หาง่ายๆนะครับเนี่ย ตัวนี้ เกือบ2 โลอ่ะ
เนี่ยปลานิลตัวนี้ก็สวยนะปลานิลก็มีแต่ตัวสวยๆนะปลานิลน่ะ
ใช่ใช่
เนี่ย
โอเค แล้วพบกันคลิปหน้าครับ
เดี๋ยวพบกันใหม่ครับบ๊ายบาย